โอ้ย
อันนั้นบอกว่ามาแวะเอาเด้อ สิตัดให้ซั่นดอก
มาเอาผักจากเจ๊ใหญ่ ผักกินเองนะคะ เอาคือแต่งตัวสวยแท้ จะไปไส
สวยจังไหน ชุดนอนนี่
เอาบ่ คือหน้าฮักแท้ <laughs> คือหน้าฮักแท้สันนี่
เขาได้อาบน้ำ
เอาไม่ไปดูเขาแข่งกีฬาเหรอ
นี่แหละ กำลังจะไป อ๋อ ลูกเต้าเล่าดากเพิ่งออก
ลูกเต้าเล่าดากไปหมดแล้ว
บอยเขาก็ตื่นจากบ้าน
บ่ เอาไม่มีใครไปเป็นนางงามเหรอคะปีนี้น่ะ
ไม่ ไม่ ปีนี้ไม่งาม
ไม่มีทุนใช่ไหม เขาไม่ให้ทุนใช่ไหมปีนี้
ห่วย มันบ่ให้ทุนกับบ่อึดได้เงินแม่
บ่ แต่ว่าบ่เฮ็ดซื่อๆ
เจ้าหังได้เลยอะ
<laughs> อุ้ย บรรยากาศ
เจ้าไปกับไผนั่น
ไปคนเดียว
แม่น
อยากไปแห้งของแท้
อันนี้มันพันธุ์พ่อไหนน่ะฝน
พันธุ์พ่อ ป๊าด หัวใหญ่เนี่ย
เจ้ามาส่งปะตัวจะจังเอาเมีย
โอเค โอเค
ท่านอยู่
ป๊าด หัวใหญ่ ดอกผักกาด เออ เออ กะหล่ำดอก ป๊าด งามงามคักงาม โอ้ ปีนี้สนุกเนาะ บ่ได้ซื้ออัน
เออ กะหล่ำดอก
แม่นแม่น ผักกะหล่ำดอก อุ้ย ดูดิ หัวใหญ่ๆ หวานๆ กรอบๆ ลั่นป๊บปุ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 ๊บนะอ๋อ สุดยอด อุ้ย หวานพร้อมผักปลูกเองพี่น้อง อุ้ย
ยายอ๋อบ่ลงติ
ยายอ๋อไปกาฬสินธุ์
เอ้า ตามานำไผสั่น
นี่แหละ นี่เด้น้อง น้องเราดินี่
เด้
น้องยายอ๋อ
โอ้
ป๊าด สวยมาก
ยายอ๋อก็มานำ
เออ
หาเบิ่งหัวอะไรมันเป็นตาแตก เห็นบ่ มันแตกไว้
ป๊าด สวยมากเลยค่ะ ผักก็งามงามพี่น้อง เห็นผักก็สะออน บ่ บ่ได้มา วันที่ 4 พุ้นแฮ่งสิมา จ้า วันที่ 4
โอ้ย บ่ได้ละ ต้องปล้นเงินไปซื้อเบียร์ละ
ป๊าด
เจ๊เลี้ยงเบียร์เลย โบนัสก็หลาย โอ้ย เงินเดือนออสเตรเลียก็หลาย
โอ้ย สาธุ <laughs> เบิ่งลูกดูเบิกแต่ละมื้อ
โอ้ย เจ้าอย่าเว้าเถาะว่า เอ้ย เปียง เปียง
โอ้ย แฮงใหญ่แฮงเปลือง เว้ากันยาก
เดี๋ยวค่อยหาอีกจักอัน อันมันเป็นตาแตก
โอ้ย สวย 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 งาม สะออนผัก สะออนผัก มีแต่อันงามๆ
ปัว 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 เฮาเอามีดลงนี่มันสิดังโป๊ะเลยเด้
งาม
หัวละเลาะ 2 โลพุ้นแล้ว คันมันใหญ่อีหลี
ป๊าด
2 โลกว่าพุ้นแล้ว
หวานพร้อม ลวก
บรรยากาศบ้านสวนยางสวยเลยพี่น้อง
เมื่อคืนนี่ฉันว่า
เอาไป เออ
เอาไปนะฝนแล้วถ่ายรูปก่อนหน้าอย่าพาตัด
แล้วเอาไปจังละ ถ่ายคลิปถ่ายรูปเรียบร้อย ท่านได้ลง มันหลาย เดี๋ยวลงทีหลัง โอ้โห โอเค ไปเรากลับเท่าไหร่คะ ค่าเสียหาย
ไม่ บ่เอาราคาเสียหาย แต่ว่าเอาแต่ค่าเบียร์
เดี๋ยวกลับมาซื้อแหนมเนืองมา เดี๋ยวค่าเบียร์ เดี๋ยวให้เสี่ยออสเตรเลียจ่าย
เสี่ยออสเตรเลียโอนค่าเบียร์มาเด้อ
ได้ยินไหมคะ
ตีมันทายบ่ บ่ อันโทรบ่
บ่ บ่
เอาหอมกุ้งบ่
หอมกุ้ง
เนี่ย
อ๋อ
เอาไปใส่กินเนาะ
งามค่ะ อุ้ย จะแม่นบ่ได้ซื้อผักดีคักซะปีนี้
เออ ผักหลาย
ปกติเฮาไปตลาดนี่ซื้อผักนี่ โอ้ย หลาย
หลายปานนี้บ่ต้องซื้อละ เอาใส่ถุงคือเก่าบ่ ใส่ถุงบ่
เอาใส่นำกันนั่นละ ใส่นำกันนี่ ถุงบ่ ถุงหมดละ
เอ๊ะ ถามแต่คุณว่าอัน เอาแจ่วบ่ มันแซ่บ งึกหัวแม่นาริน แล้วว่าเราจะเอาไปกิน
แม่น
แจ่วอันใด
แจ่วไอ้
หมูเจ้าตำเมื่อคืนเนี่ย
แม่ตำใหม่มื้อเช้า
โอ้ย ไป
แจ่วปลาแดกส้ม
ไปอันนี้เอาเด้อ
จ้าจ้า
ไปลอกเอา ไปผู้อันผู้เจียฝ้าว เอาเฮา
ก็บ่ฟ้าวไปเรื่อยๆ อุ้ย บรรยากาศ
ไปบาทนี่ อันนั้นเด้อ